เทคอนกรีตนะคะพี่น้องนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าบ้านดงมัน ในพื้นที่บริเวณของเรานะคะ2 ไร่กับ1 งานตอนนี้กำลังจะ เทคอนกรีตเนาะเอาดินมาถมแล้ว4 รถนะคะด้านหน้าเนาะ นี่ก็คือบริเวณบ้านสวน บ้านดงมันกุดน้ำใสพนมไพร101นะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าเช้า เรากำลังเกลี่ยดิน ช่วงหน้าเพราะว่าจะเอาคอนกรีตมาลงนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกบ้าน ต่อไปในอนาคตนะคะ บ้านนอกอากาศดีๆตอนเช้าๆน่าอยู่ที่สุด กำลังสะดินพี่น้องเมื่อคืนฝนตกนะคะฝนตกพอดีอัดดินให้แน่นแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะเทคอนกรีตกัน มันก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะมันก็จะแข็งแรงแบบนี้นะคะ เทคอนกรีตแบบข้างหน้านี่ เทมาถึงนี่เลยนะคะ มันก็จะเป็นสัดเป็นส่วนสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่เกินวัน พรุ่งนี้คือเราจะลงคอนกรีตแล้ว เทมาถึงนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นย่ำแรงอากาศดีมากๆเลยนะคะหาต้นไม้มาปลูก มาเสียวต้นไม้มาปลูกให้มันเป็นบรรยากาศบ้านสวน อยู่อย่างมีความสุขในวัยเกษียณ พยายามบ่สร้างหนี้ แล้วก็ ไม่คิดอะไรมากมายนะคะ ไม่คิดอะไรมากมายอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัว มีความสุขดีแล้วนะคะไม่เบียดเบียนใครนะคะ อยู่ในส่วนของเรานะคะอยู่ใน ความคิดของเฮาอยู่ในภวังค์ของเฮาเนาะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาชมกันตอนที่เราจะเทคอนกรีตกันตอนนี้เราก็ปกหน้าดินซะก่อน ก่อนเทก่อนเทก่อนเทคอนกรีต ก่อนเทคอนกรีต ปรับ ที่ดิน ที่จะทำบ้านต่อไป เราจะเอาคอนกรีตมาลง มันจะได้สะอาดสะอ้านเป็นสัดเป็นส่วน อากาศดีๆตอนเช้าๆ อันนี้คือก่อนเทคอนกรีต ให้ดูเบื้องหลังการ ก่อนเทเนาะ เบื้องหลังก่อนเทนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถมดินให้แน่นทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้เราก็จะ จอดรถแลนมากก็คือจอดรถตรงนี้ก็คือครัว ต่อออกมา ต่อด้านข้างออกมาให้เป็นครัว ตอนนี้ก็เป็นโรงรถ เนี่ยเขาก็สิเทคอนกรีตมาหอดนี่อันนี้ก็สิเป็นเดินหน้าบ้านปลูกต้นไม้ต้นไหล ให้สะอาดสะอาดเราจะทำให้สะอาดสะอ้านให้น่าอยู่ อยู่อย่างมีความสุขอากาศดีอารมณ์ดีอาหารดี ชีวิตมีสุข นี่ก็คือบริเวณบ้านสวนของเรา หาต้นไม้มาปลูกให้มันร่มรื่น ลำเลียงไปเอามา มาแล้วมาแล้วคอนกรีตคอนกรีต เทลงมาเทลงมา เทลงมาเทลงมา
บาทเป็นบาทพันโล